คุณแม่ตั้งครรภ์ดูแลลูกตัวเองในท้องอย่างไรให้แข็งแรง แล้วก็ฉลาดอารมณ์ดีเมื่อแรกเกิดมา เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีความกังวลนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ลูกของเราแข็งแรง ลูกเกิดมาเลี้ยงง่ายเป็นเด็กฉลาดอารมณ์ดี ซึ่งวันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถปฏิบัติได้ ซึ่งการที่เราจะดูแลให้ลูกตั้งครรภ์นะคะให้ลูกในครรภ์ของเราแข็งแรงดี เราก็ต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของคุณแม่นี่แหละค่ะทำร่างกายให้แข็งแรงและก็จิตใจแข็งแรงด้วย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของร่างกายเท่านั้น อันที่หนึ่งนะคะคือคุณแม่จะต้องไปฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์นะคะถ้าดีที่สุดก็คือให้ไปฝากครรภ์ก่อน 3 เดือน ทำไมเราถึงต้องไปฝากครรภ์ทันทีหรือว่าให้ก่อน 3 เดือน ก็เพื่อที่จะนะคะให้คุณหมอหรือคุณพยาบาลตรวจคัดกรองซักประวัตินะคะหาภาวะแทรกซ้อนหรือว่าโรคประจำตัวที่เรามีนะคะที่จะเกิดขึ้นกับการตั้งครรภ์ได้ หรือให้คุณหมออัลตราซาวด์นะคะดูซิว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นท้องนอกมดลูกไหม มีความเสี่ยงที่จะเป็นท้องลมไหม มีความเสี่ยงที่จะแท้งไหม ซึ่งถ้าเราไปฝากครรภ์เร็วนะคะ คุณหมอก็จะวินิจฉัยได้เร็ว แล้วก็ทำการดูแลรักษาได้เร็วนั่นเอง แล้วก็การฝากครรภ์ที่เร็วนะคะ ก็จะทำให้เราได้ตรวจเลือดฝากครรภ์นะคะซึ่งการตรวจเลือดฝากครรภ์ครั้งแรก แนะนำว่าต้องนำคุณสามีหรือคุณพ่อของลูกเนี่ยไปด้วย เพื่อ คัดกรองหาโรคติดต่อทางกรรมพันธุ์นะคะ หรือว่าทางเพศสัมพันธ์นั่นเอง แล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะไม่ว่าจะป้องกันคอตีบบาดทะยักนะหรือว่าวัคซีนต่างๆที่หญิงตั้งครรภ์ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ต่างๆนะคะหรือว่าการตรวจเลือดนะดูความเข้มข้นของเลือดซีดไม่ซีด เพราะฉะนั้นถ้าเราไปฝากครรภ์ได้เร็ว ก็ทำให้คุณหมอคุณพยาบาลนะคะซักประวัติตรวจร่างกายนะคะหาจุดเสี่ยงหรือภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เร็วนั่นเอง อันที่สองนะคะก็คือคุณแม่จะต้องเลือกการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ การรับประทานอาหารสำคัญมากๆนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าทานตามใจปากตัวเอง อย่าทานอะไรที่อร่อยอร่อยทานหมดไม่ว่าจะเป็นของทอดของมันนะคะน้ำหวานน้ำอัดลมน้ำตาลเยอะๆทำให้อร่อยนะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ส่งผลหาลูกน้อยมากหรือแทบจะไม่ส่งผลหาลูกเลยบางคนน้ำหนักขึ้นเยอะก็จริง แต่ว่าอยู่ที่แม่นะคะไม่ลงลูก ถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์หาลูกนะคะเพราะฉะนั้นต้องเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์อาจจะไม่ได้เพิ่มปริมาณมากขึ้นมากมายนะคะแต่ว่าจะได้เพิ่มคุณภาพเพราะฉะนั้นอย่าทานตามใจปากให้นึกถึงลูกให้นึกถึงคุณค่าทางอาหารที่จะไปหาลูกนั่นเอง อันที่3นะคะก็คือคุณแม่จะต้องทานยาบำรุงครรภ์หรือว่าถ้าคุณแม่ท่านไหนมีปัญหาเรื่องซีดคุณหมอให้ทานยาบำรุงเลือดเพิ่มก็ต้องรับประทานยาบำรุงครรภ์และก็บำรุงเลือดเพิ่มด้วย นะคะบางคนจะคิดไว้ตัวเองน้ำหนักเยอะแล้วนะไม่ต้องทานก็ได้มั้งยาบำรุงครรภ์บำรุงเลือดไม่ใช่นะคะเราจะต้องทานเพื่อที่จะให้ยาหรือว่าสารอาหารนะคะที่อยู่ในยาเนี่ยส่งผลหาลูกก็จะทำให้ลูกของเราแข็งแรงนะคะเติบโตมาได้ดีไม่มีภาวะแทรกซ้อนนั่นเอง ข้อที่4ค่ะก็คือคุณแม่จะต้องมีการออกกำลังกายด้วยนะคะคนท้องอย่าคิดว่าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วไม่ออกกำลังกายมีแต่กินกินนอนนอนอยู่กับบ้านไม่ใช่นะคะคุณแม่จะต้องออกกำลังกายด้วยลูกในครรภ์ก็จะได้เจริญเติบโตตามวัยแข็งแรงคุณแม่ก็แข็งแรงนะคะซึ่งการออกกำลังกายก็ให้ออกตามความเหมาะสมของช่วงอายุครรภ์ของคุณแม่นะสิ่งที่ทำได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดินนะคะปั่นจักรยานได้ว่ายน้ำได้โยคะได้ให้คุณแม่ออกกำลังกายแล้วก็ประเมินร่างกายตัวเองว่าไหวไม่ไหวนะคะตามสภาพ แต่ถ้าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ที่เป็นท้องแฝดเป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือว่ามีโรคแทรกซ้อนอื่นๆร่วมกับการตั้งครรภ์จะต้องอยู่ในคำแนะนำหรือความดูแลของแพทย์นะคะไม่ใช่ว่าเป็นตั้งครรภ์แล้วก็ต้องออกกำลังกายได้ทุกคน แล้วก็ที่5ค่ะก็คือ คุณแม่จะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะโดยเฉพาะช่วงกลางคืนให้นอนได้อย่างน้อยนะคะประมาณ 6-8 ชั่วโมง แล้วก็หาเวลานอนงีบพักผ่อนสายตาในช่วงกลางวันด้วยสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะ40 นาทีก็ได้นะคะร่างกายของคุณแม่จะได้สดชื่นลูกในครรภ์ก็สดชื่นนะคะเจริญเติบโตดีนั่นเอง อันที่6นะคะก็คือจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการ ในร่างกายของคุณแม่ตั้งครรภ์ ปกติคนทั่วไปนะคะอาจจะต้องการน้ำแค่วันละ8แก้วต่อวันแต่ว่าถ้าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์อาจจะต้องเพิ่มเป็น 10-12 แก้วหรือมากกว่านั้นควรจะเป็นน้ำเปล่านะคะไม่ใช่น้ำหวานน้ำอัดลม นะซึ่งถ้าเรา ดื่มน้ำเพียงพอก็จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้เช่นป้องกันการท้องผูกขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายทางปัสสาวะได้เพราะฉะนั้นนะคะน้ำนี่สำคัญมากๆกับคุณแม่ตั้งครรภ์ ถ้าใครดื่มน้ำน้อยก็อาจจะเป็นไงคะน้ำคร่ำน้อยได้นั่นเองเนาะ ข้อที่7ค่ะคือ สำคัญคุณแม่ก็จะต้องไม่เครียดด้วยนะคะความเครียดก็สำคัญนะคะไม่ใช่ดูแลแต่ด้านร่างกาย ดูจิตใจตัวเองด้วยนะคะมีความเครียดความวิตกกังวลเข้ามาก็อย่าให้กังวลมากเกินไปอย่าให้เครียดมากจนเกินไป นะอันไหนที่แก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ปล่อยวางก่อนนะถ้าคุณแม่เครียดลูกในครรภ์ก็จะมีโอกาสที่จะตัวเล็กเจริญเติบโตช้าได้นะคะเพราะความเครียดไงหลั่งสารอะดรีนาลีนสารอะดรีนาลีนก็ทำให้เส้นเลือดหดรัดตัวมดลูกหดรัดตัวนะคะมีโอกาสที่จะแท้งมีโอกาสที่ลูกตัวเล็กหรือว่ามีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของจิตใจก็สำคัญมากๆสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ หวังว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ น่าจะทำได้ทั้งหมด 7 ข้อ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณแม่ควรปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ ที่จะให้ลูกตัวเองเนี่ยค่ะ มีร่างกายนะคะ ที่สมบูรณ์แข็งแรง น้ำหนักโตตามเกณฑ์นั่นเอง ดูทั้งด้านร่างกายและก็ด้านจิตใจด้วยนะคะสำคัญมากๆ นี่คือความรู้นะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลย พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ